สวัสดีครับสำหรับวันนี้เรามาดูงานติดตั้งระบบไฟฟ้านะครับ ในเป็นงานไฟฟ้าภายในครับ เรามาดูรายละเอียดกันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างทำมาทั้งหมดกี่ห้องแล้วครับทำได้ทั้งหมดกี่ห้องแล้ว
อ่าที่ลากสายได้เก้าห้องแล้วครับผม
อ๋อเก้าห้องแล้ว
ครับอีกห้องหนึ่งกำลังกรีดลงผนังอยู่ครับ
ครับผม อ๋ออ๋อเก้าห้องนี่ก็หลาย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 บาทแล้วเนี่ยได้ได้หลายบาทแล้วเนี่ยนะ
อ่า ก็พอได้อยู่ครับผม
เอออ๋อ อันนี้ มีครอบครัวยัง
มีแล้วครับ
อ๋อ มีครอบครัวแล้ว
ครับผม
อ๋อ
แฟนผมก็
อ๋ออ๋อ
จำสายไฟอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อ งานนี้ยากไหมเนี่ย งานยากไหม
ไม่ยากหรอกครับ
งานไม่ยากนะ
ครับ
อ๋อ งานไม่ยาก ฝีมือดี ฝีมือดี ครับ อันนี้เราทำเพื่อครอบครัว
ครับผม
หรือว่าทำเพื่อกระเป๋าเราเอง
ทำเพื่อครอบครัวนะครับ
ฮะทำเพื่อครอบครัวจริงๆป่ะเจ้ามือนะทำเพื่อครอบครัวนะ
ครับผม ครับผม
ถ้าท่านชอบใจในคลิปนี้ กรุณาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เล่น TikTok สามารถค้นหาโปรไฟล์ได้นะครับ ตามที่ได้วงไว้นะครับ。